ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยสถาบันการแพทย์วิถีอิสลาม เอสคูดอส บาย อริยา สปาโปรดักต์ เฮิร์บแอนด์เนเชอรัลไทยแลนด์ มูลนิธิมิตรภาพไทย muslim เวลาที่ถูกกล่าวถึง ขอสาบานด้วยกาลเวลา แท้จริงมนุษย์นั้นอยู่ในการขาดทุน นอกจากบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบสิ่งดีงามทั้งหลาย และตักเตือนกันในสิ่งที่เป็นสัจธรรม และตักเตือนกันให้มีความอดทน เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าและมีความสำคัญกับทุกคน ธรรมชาติของเวลามีลักษณะพิเศษคือ เป็นทรัพยากรที่มีจำกัด ใช้แล้วหมดไป ไม่สามารถซื้อเพิ่มได้หรือเก็บเอาไว้ใช้ได้ เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ไม่สามารถหวนย้อนกลับมาอีก ตารางเวลาถือเป็นตัวช่วยขั้นต้นที่จะนำไปสู่การเป็นนักบริหารเวลาที่ดีในอนาคต การทำตารางเวลาจะช่วยให้มองออกว่าแต่ละวันเรามีเวลาเท่าไหร่ แต่ละวันมีงานอะไร งานอะไรสำคัญที่ต้องทำ การวางแผนสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน จะช่วยให้เราทำสิ่งที่ต้องทำได้อย่างครบถ้วน และรู้ว่าช่วงเวลาที่เหลือเราจะทำอะไรได้อีกบ้าง เรียงลำดับตามความสำคัญ หากตอนนี้มีงานที่ต้องทำหลายอย่าง ให้นำรายการเหล่านั้นมาจัดเรียงตามความสำคัญจากมากไปน้อย และมีงานใดที่ต้องทำต่อเนื่องบ้าง เพื่อทำให้ตัวเองรู้ว่าแต่ละงานต้องใช้เวลามากน้อยเท่าใด และควรจะทุ่มแรงให้กับงานแต่ละชิ้นแค่ไหน แบ่งเวลางานและเวลาส่วนตัวให้เหมาะสม วิธีนี้ถือเป็นสุดยอดเคล็ดลับที่จะทำให้เราจัดการเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ดีขึ้น เมื่อก้าวถึงที่ทำงานให้ใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับงานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และตัดความคิดเรื่องอื่นๆออกไปให้หมด อีกทั้งควรคุยโทรศัพท์ส่วนตัวเฉพาะเรื่องที่จำเป็นเท่านั้น อีกด้านหนึ่งหากอยู่ที่บ้านก็ไม่ควรนำงานกลับไปทำที่บ้านยกเว้น ในกรณีที่จำเป็นจริงๆ เพื่อใช้เวลากับครอบครัวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จัดการงานยากให้เสร็จเสียก่อน หลายคนมักจะจัดการงานง่ายๆให้เสร็จเป็นอันดับแรกๆก่อนที่จะทำงานยาก เพราะงานง่ายมักจะใช้เวลาน้อยและไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วควรสะสางงานยากให้เสร็จสิ้นเสียก่อน เพราะหลังจากที่งานนั้นจบลง เราก็จะรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ และทำให้มีเรี่ยวแรงสามารถทำงานชิ้นอื่นๆต่อไปได้ หาเวลาพักบ้าง การทำงานเป็นเวลาติดต่อกันนานๆจะทำให้สมองเกิดอาการเมื่อยล้า จึงควรหาเวลาให้ร่างกาย สมองได้พักและละสายตาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์บ้าง ครั้งละประมาณ 5-10 นาที เพื่อกระตุ้นความคิด แรงกายแรงใจให้รู้สึกสดชื่น พร้อมรับมือกับงานชิ้นใหม่อยู่เสมอ เวลาของ muslim เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ณที่อัลลอฮ์ฝากไว้แก่เขาและเขาจะต้องถูกถามในวันสิ้นโลก ถึงเวลาที่เขาใช้ไปในโลกนี้ นี่คือสิ่งที่ hadees ของท่านศาสนทูตได้ยืนยันไว้ว่ามี4คำถามที่บ่าวจะถูกถามต่อหน้าอัลลอฮ์ในวันสิ้นโลก ซึ่ง2คำถามจะถูกถามเฉพาะเรื่องเวลา รายงานจากอับดุลลอฮ์บินมัสอูดกล่าวว่า ในวันสิ้นโลกเท้าของบ่าวคนหนึ่งคนใดจะไม่ขยับเคลื่อนณที่อัลลอฮ์จนกว่าเขาจะต้องถูกสอบถามถึง4ประการคือ ถูกสอบถามถึงอายุขัยของเขาว่าใช้ช่วงเวลาที่มีชีวิตหมดไปกับสิ่งใด วัยหนุ่มของเขาเขาดำเนินไปอย่างไร ทรัพย์สินของเขาเขาขวนขวายมาจากไหน และใช้จ่ายไปอย่างไร ความรู้ของเขานำไปปฏิบัติอย่างไร สภาพสังคมในปัจจุบันภายหลังการเรียนอันยาวนานก็เป็นระยะเวลาของการปิดเทอมภาคฤดูร้อน บรรดาเยาวชนหนุ่มสาวบุตรหลานก็จะใช้ชีวิตช่วงนี้แตกต่างกันไป บ้างก็ไปพักผ่อน บ้างก็ไปช้อปปิ้งต่างประเทศ บ้างก็เรียนพิเศษภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์หรือวิชาชีพที่ตนเองถนัด มีส่วนน้อยที่หวนคิดถึงศาสนา จัดการอบรมศาสนา อัลกุรอาน วิชาการที่ยังประโยชน์ต่อตนเองต่อสังคม เมื่อบุตรหลานกลับมาจากการพักผ่อนการท่องเที่ยว จะถามพวกเขาว่าได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการเดินทางการพักผ่อนที่เป็นผลพลอยได้ ในแง่มุมของศาสนาและทางโลก ส่วนหนึ่งจากการอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานนั้น คือการปลูกฝังสิ่งที่ยังประโยชน์ต่อเขา ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ตั้งแต่เยาว์วัยให้รู้จักคุณค่าของเวลา แล้วเขาก็จะเติบโตพร้อมเข้าสู่วัยเยาวชนอย่างมีคุณภาพ ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า คุ้มค่าและมีประโยชน์ เพื่อตัวเขา เพื่อผู้อื่น เพื่อโลกนี้และโลกหน้า อิบนุอันยาวซี พูดถึงความห่วงใยของบิดามารดาต่อบุตร ด้วยถ้อยคำที่กินใจเกี่ยวกับคุณค่าของเวลาว่า โอ้ลูกรัก พึงทราบเถิดว่าแท้จริงวันเวลานั้นจะกลืนกินกาลเวลา กาลเวลานั้นจะกลืนกินอายุขัย ทุกๆชีวิตนั้นจะต้องมีกล่องสะสมคุณความดี ฉะนั้นพึงระวังอย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยไม่ได้สะสมอะไรเลย และในที่สุด วันสิ้นโลกเจ้าก็จะพบว่าในกล่องนั้นไม่มีคุณความดีอะไรเลย แล้วเจ้าก็จะเสียใจ
سبحانك.